เช้านี้ครับ แกงปลากดเหลืองใส่หน่อไม้ส้มครับ นี่ครับ มาครับ มาดูเมนู กดเหลือง กดเหลือง สองตัวพอ เรียบร้อย รอแกงเลยครับ ไป
ตอนคืนเขาโทรให้ฉันพามันไปถ่ายรูป แต่เขาไม่ต้อง เขาไปกับใครไม่รู้หรอก คน เออ ผิดอยู่แล้ว ไปกับเขา
ใส่เนื้อลงไปแล้ว แจ๋ว
ให้แกถอดแว่นหวานหน้าแกแบบไม่แก่เลย
สดครับ
มันแค่ผมหงอกเยอะแค่นั้นเอง
เออ
ปลากดเหลืองสองตัว หน่อไม้ส้มครับ ปลากดเหลืองๆ ครับ รอแล้วครับ พร้อมลงหม้อครับ ขาดไม่ได้ครับ ใบแมงลัก เดือดได้ที่แล้ว ว้า หน่อไม้ส้ม
6 โมงครึ่งแล้ว
ใส่ลงไปครับ หอมอร่อยแน่นอน ครับ หน่อไม้ส้มของเราครับ เช้านี้ จวด ไปคนเยอะ ใส่ลงไปครับ คลุกคลิกคลุกคลิก ผงนัว เน้นๆ ปิดฝา รอเดือด ได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ใบแมงลักเลย หอม อร่อยอยู่แล้ว ผุดๆ เลย ครับ คุณภาพครับเลยครับ พอ เรียบร้อย
7 โมงแล้ว